ไปดูปฏิบัติการห้ามไก่ค่ะ ปฏิบัติการนี้นำโดยกรมการปกครองนะคะ ไปจับร้านแต่งปืน ดัดแปลงอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตเพื่อป้องปราม ไม่ให้เอาปืนเหล่านี้ไปก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงเพราะปฏิเสธไม่ได้นะ หลังๆอ่ะพอมีเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นมาคนก็จะถามเฮ้ยปืนทำไมหาซื้อง่ายจัง ไปหาซื้อที่ไหนกันมาเนี่ยแหละเขาต้องมีปฏิบัติการนี้ค่ะในการตัดตอนภัยจากปืน อย่างที่บอกปฏิบัติการนี้เรียกว่าห้ามไก่ เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กรมการปกครองนำหมายค้นนะไปบุกร้านอุปกรณ์ตกแต่งปืนมีในกรุงเทพ2แห่ง แล้วก็ที่สมุทรสาคร1แห่ง พฤติกรรมคือลักลอบรับดัดแปลงอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต ไปตรวจเจออุปกรณ์ห้ามจำหน่ายกว่า100รายการค่ะ อย่างเช่น ชุดลั่นไกมีแมกกาซีนเสริม เพิ่มกระสุนมากนะคะมากกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยไม่เกิน 20 นัด มีลำกล้องปืนยาวปืนสั้นตัวปลดสไลด์ จับกุมคนดูแลร้านไปด้วย1คน ส่วนเจ้าของร้านตอนนี้ไม่อยู่เมืองไทย อยู่ที่ต่างประเทศ เดี๋ยวติดตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดี 3 ข้อหาตามความผิดพรบอาวุธปืนค่ะ
สำหรับร้านค้าทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่มีการ รับดัดแปลงแต่งอะไรทั้งหลายต้องอยู่ภายใต้การอนุญาตของทางราชการนะครับเพราะว่าราชการจะได้ควบคุมได้นะครับว่ามันน่าจะสุ่มเสี่ยงหรือไม่ยังไงนะครับกฎหมายถึงได้กำหนดว่าต้องขออนุญาตซะก่อนนะครับ
ส่วนอีก2ร้านค่ะทั้งที่กรุงเทพแล้วก็สมุทรสาครเนี่ยก็ทำผิดไม่ต่างกัน ก็มีการรับตกแต่งดัดแปลงปืน ขายอุปกรณ์ต้องห้าม จับกุมทั้งผู้ดูแลแล้วเจ้าของร้านรวมอีก2คนก่อนจะดำเนินคดี คือปฏิบัติการห้ามไก่เนี่ยมีต้นตอมาจากการที่มีอินฟลูเอนเซอร์ลงแล้วก็ไลฟ์เนี่ยการรับแต่งดัดแปลงปืนผิดกฎหมาย เนื่องจากร้านแล้วก็ช่างทำปืนเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากกรมการปกครองก่อนเนี่ยนำมาซึ่งการจับในครั้งนี้นะคะเพื่อป้องปรามไม่ให้เอาปืนเหล่านี้ไปก่อเหตุอาชญากรรมค่ะ
ขาอาวุธปืนนี่ต้องหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับหลังจากที่เล่นขายปืนกลาง
ค่ะ
ค่ายทหารเลยที่นครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเรื่องนี้เองตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจยังคงเดินหน้ากวาดล้างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ